สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพนะครับโดยช่องที่เราเนี่ยจะพาคุณไปสปอยถึงเรื่องราวของหนังและซีรีส์ที่คุณหลงรักโดยในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปผจญภัยกับเจ้าหมี Paddington ในดินแดนแห่งความตื่นเต้นและเต็มไปด้วยการผจญภัยใน Paddington in Peru ซึ่งจะพาคุณไปเยือนประเทศเปรูและย้อนอดีตไปยังวันวานที่ Paddington เนี่ยยังเป็นลูกหมี ที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่สุดแสนจะไม่คาดฝันโดยในเรื่องนี้ครับเราจะได้เห็นการเดินทางของ Paddington ที่ไปเยี่ยมเยือนอานัทรูซี่ครับที่บ้านพักหมีเกษียณในเปรูซึ่งจะทำให้เราได้รู้จักกับตัวละครใหม่ๆและได้เห็นกับ Paddington เนี่ยต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆโดยเฉพาะการค้นหาความลับของรูมี่ร็อกและการเปิดเผยที่มาของ El Dorado เมืองทองคำที่หายไปถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้วเนี่ยมาลุ้นไปกับการผจญภัยของ Paddington กันใน Paddington in Peru กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวของหนังครับได้เริ่มต้นในอดีตหลายปีที่แล้วที่ประเทศเปรูเมื่อหมีน้อย Paddington เนี่ยพยายามจะเก็บส้มจากกิ่งไม้ที่ตั้งอยู่สูงและไม่แข็งแรงแต่เขาก็ล้มลงไปในหุบเขาและถูกพัดพาไปตามกระแสน้ำโชคดีครับที่อันทรูซี่ครับมาเห็นและช่วยดึงเขาขึ้นมาจากน้ำก่อนที่เธอเนี่ยจะรับ Paddington เข้ามาเป็นลูกตัดภาพกลับมาในปัจจุบันครับ Paddington เนี่ยได้กลายเป็นพลเมืองของประเทศอังกฤษอย่างเป็นทางการและกำลังเขียนจดหมายถึงอาอันทรูซี่ครับที่ตอนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านพักหมีเกษียณในเปรูในจดหมายครับ Paddington เนี่ยเล่าถึงครอบครัวของบราวน์ว่าเฮนรี่เนี่ยมีนายจ้างคนใหม่ที่ชื่อว่าแมดิสันที่ชักชวนให้เขาเนี่ยลองเผชิญกับความเสี่ยงในงานของเขาและแมรี่ครับคุณแม่เริ่มหันมาทำงานศิลปะและรู้สึกว่าครอบครัวเนี่ยไม่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนก่อนจูดี้ลูกสาวคนโตเนี่ยจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยส่วนโจนาธานเนี่ยได้ใช้ทักษะประดิษฐ์ของเขาช่วยให้ชีวิตได้สะดวกขึ้นส่วนมิชิตเบิร์กครับที่กำลังขีดฆ่าภารกิจใน list ส่วนตัวของเธอโดยในขณะเดียวกันนั้นครับ Paddington เนี่ยก็ได้รับจดหมายจากแม่ชีใหญ่ครับผู้ดูแลบ้านพักหมีเกษียณซึ่งบอกกับเขาว่าอาอันทรูซี่เนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆเนื่องจากคิดถึงเขามาก Paddington เนี่ยจึงตัดสินใจบอกกับครอบครัวบราวน์ว่าเขากังวลเกี่ยวกับอานทรูซี่และอยากไปเยี่ยมเธอแมรี่ครับเห็นการไปในเปรูเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่จะให้ครอบครัวเนี่ยได้กลับมาสนิทสนมกันอีกครั้งในขณะที่เฮนรี่ครับตอนแรกก็ไม่เต็มใจ
เทพ
ก็ค่อยๆยอมรับความคิดนี้เมื่อเขาตระหนักว่า
หลายครอบครัว ครบจบในที่เดียว
มันจะช่วยให้เขาเนี่ยกล้าที่จะเผชิญกับความเสี่ยงในการทำงานมากขึ้นนั่นเองหลังจากนั้นครับ Paddington เนี่ยจึงไปที่ร้านของคุณกรูเบอร์เพื่อบอกข่าวเกี่ยวกับการเดินทางของครอบครัวในขณะที่อยู่ในร้านครับ Paddington ก็ได้เห็นรูปปั้นหมีที่ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจสักเท่าไหร่ตัดภาพมาที่ครอบครัวบราวน์ครับได้เดินทางไปยังเปรูหลังจากที่แจ้งข่าวกับอานทรูซี่และแม่ชีใหญ่และเหล่าหมีเนี่ยยังเตรียมต้อนรับการมาถึงของ Paddington อีกด้วยเมื่อพวกเขามาถึงบ้านพักหมีเกษียณในเปรูกลับได้รับข่าวจากแม่ชีใหญ่ว่าอาอันทรูซี่เนี่ยได้หายตัวไปอย่างลึกลับสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือแว่นตาของเธอกำไลพิเศษที่เธอใส่เสมอซึ่ง Paddington เนี่ยก็ใส่มันและยังพบแผนที่ที่ชี้ไปยังตำแหน่งหนึ่งที่เรียกว่ารูมิโรกซึ่งเขาคิดว่าเป็นที่ที่อานทูซี่อาจจะอยู่ที่นั่นต่อมาครับครอบครัวของบาวเนี่ยก็ได้พบกับกัปตันฮันเตอร์คาร์บอตและลูกสาวจีน่าแต่เมื่อเขาพูดถึงรูมิโรก จีน่าแนะนำให้พ่อของเธอระวังเนื่องจากว่ากลัวจะมีอันตรายรออยู่ข้างหน้า แต่อย่างไรก็ตามครับ Paddington เนี่ยก็ได้ขอร้องให้เขาเนี่ยช่วยเพื่อที่จะหาตัวอาร์ทรูซี่ฮันเตอร์ครับได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของครอบครัวของเขาให้บราวน์ฟังในขณะที่เฮนรี่เนี่ยพยายามจะถ่ายภาพในช่วงวันหยุดเพื่อเอาไปอวดที่ทำงาน โดยในขณะที่อยู่เพียงลำพังนั้นฮันเตอร์เนี่ยเริ่มเห็นภาพหลอนของบรรพบุรุษกรอนซาโรคาบอตครับที่คอยบังคับให้เขาตามหาที่รูมิโรในขณะเดียวกันนั้นครับมิสเตอร์เบิร์ดครับที่ยังคงอยู่บ้านพักหมีเกษียณเนี่ยกำลังประสบปัญหาในการติดต่อกับครอบครัว เธอจึงระมัดระวังการเคลื่อนไหวของแม่ชี เมื่อได้ยินเสียงเรื่องไฟฟ้ารบกวนที่บ้านพัก ในระหว่างมื้ออาหารนั้นครับฮันเตอร์เนี่ยได้เล่าถึงรูมิโรกว่ามันคือทางเข้าสู่ El Dorado เมืองทองคำที่หายสาบสูญซึ่งทางเดียวเนี่ยที่จะเข้าไปก็คือต้องมีเครื่องรางพิเศษ ที่ตอนนี้เนี่ยติดอยู่กับกำไลของอาร์ทรูซี่ซึ่ง Paddington เนี่ยได้สวมอยู่ แต่นักสำรวจที่เคยตามหา El Dorado เนี่ยก็ไม่เคยจะกลับมาเพราะต้องเผชิญกับโลสเอลพิตูสเดลโบเกสในขณะที่ครอบครัวของบาวนอนหลับอยู่นั้นจีน่าเนี่ยก็ได้ขอให้พ่อของเธอหันเรือกลับเพราะกลัวว่าการตามหา El Dorado จะทำให้พ่อของเธอเนี่ยต้องพบชะตากรรมเดียวกับบรรพบุรุษแต่ฮันเตอร์ครับกลับดูเหมือนว่าจะยอมรับและบอกให้เธอเนี่ยออกไปเปิดเชือกที่ท่าเรือ แต่แล้วครับฮันเตอร์ก็ขับเรือไปโดยไม่รอจีน่าทำให้จีน่าเนี่ยรู้สึกโกรธอย่างมากๆ เพราะเธอคือคนเดียวที่รู้วิธีขับเรือ และผลที่ตามมาก็คือฮันเตอร์ครับได้ถูกเสากระโดงเรือล้มลงไปในน้ำต่อมาครับเมื่อครอบครัวของบาวเนี่ยได้ตื่นขึ้น พวกเขาก็ไม่รู้ว่าไกด์ของพวกเขาหายไปไหนแล้ว Paddington เนี่ยก็พยายามหาตัวคาบอตแต่กลับพาเรือไปเจอกับน้ำที่มีหินเยอะจนทำให้เรือล่ม ครอบครัวของบราวน์เนี่ยต้องสวมเสื้อชูชีพและหนีออกจากเรือที่คว่ำ พวกเขาหลงทางในป่าที่ฝนตกหนัก และต้องหาที่พักในต้นไม้ ส่วน Paddington เนี่ยตัดสินใจออกไปหาความช่วยเหลือด้วยตัวเอง และก็ต้องพลัดหลงจากครอบครัว Paddington ครับได้พายเรือลงแม่น้ำจนได้พบกับรูปปั้นยักษ์ที่คล้ายกับรูปปั้นที่เขาเห็นในร้านของคุณกรูเบอร์ ซึ่งมันเนี่ยตามหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ จากนั้นเนี่ยฮันเตอร์ก็โผล่ออกมาจากหลังรูปปั้นนั้น และมาร่วมกับ Paddington Paddington ครับได้ไปนั่งทับพืชแดงที่มีหนามจนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เขาได้ยินเสียงคำรามเสียงหนึ่ง ซึ่งเขาคิดว่าเป็นเสียงของคุณป้ารูซี่ที่เคยบอกเขาตอนเป็นลูกหมีว่า ถ้าเขาหลงทางเนี่ยให้คำราม แล้วเธอจะคำรามกลับมา Paddington เนี่ยจึงคำรามต่อไปตามเสียงนั้นณที่บ้านหมีครับคุณเบิร์ดเนี่ยได้ตามหาคุณแม่ผู้เผยแพร่ไปยังที่หลบซ่อนลับทางหลังออร์แกน ซึ่งเธอเนี่ยก็ยังเข้าไปห้องหนึ่งครับ เธอพบว่าคุณแม่ผู้เผยแพร่เนี่ยกำลังติดตามครอบครัวของบราวน์เพราะเธอเนี่ยได้ใช้เหรียญของนักบุญคริสโตเฟอร์แก่แมรี่ ซึ่งมีอุปกรณ์ติดตามอยู่ในนั้น โดยคุณแม่ครับสังเกตเห็นว่าครอบครัวบราวน์เนี่ยไปผิดเส้นทาง จึงชวนคุณเบิร์ตเนี่ยขึ้นเครื่องบินไปยังที่ที่พวกเขาอยู่ โดยในเช้าวันถัดมาครับครอบครัวของบราวน์เนี่ยได้ตื่นขึ้นและพบกับว่า Paddington เนี่ยได้หายไป พวกเขาเนี่ยกลับได้พบกับจีน่า เธอบอกว่าเผ่าพันธุ์ของเธอเนี่ยเป็นประวัติความคลั่งไคล้ทองคำตั้งแต่กอนซาโรผู้เป็นบรรพบุรุษที่นำลูกเรือของเขาที่หิวโหยเนี่ยไปหมดแรง และไปตามหาความร่ำรวยและก็ไม่พบอะไรเลย ลูกหลานของเขาทุกคนเนี่ยต่อมาได้รับประสบชะตากรรมเดียวกัน คือเสียชีวิตด้วยเหตุผลโง่ๆในการตามหาสมบัติที่ไม่เคยมีอยู่จริง ฮันเตอร์ได้ทิ้งจีน่าไปตอนที่เธอยังเด็กเพื่อไปตามหาสมบัติและเพิ่งจะกลับมาหาเธอ แต่จีน่าเนี่ยก็กลัวว่าเขาเนี่ยจะพบกับชะตากรรมเดียวกับบรรพบุรุษ ตัดภาพกลับมาที่ Paddington และฮันเตอร์ครับได้เดินต่อไปโดยฮันเตอร์เนี่ยตัดสะพานที่ตามหลังเขาเพื่อไม่ให้ใครตามมา ในขณะที่จีน่าเนี่ยสังเกตเห็นและพวกเธอเนี่ยก็ถูกคุณเบิร์ตคุณแม่ผู้เผยแพร่พบตัว Paddington และฮันเตอร์ครับขึ้นไปที่ซากวิหารอินคา ที่ซึ่ง Paddington พบว่าเป็นเสียงคำรามที่เขาได้ยิน นั้นเป็นเพียงเสียงสะท้อนของตัวเขาเอง ทั้งสองครับก็พบกับช่องที่สามารถใส่ talisman ที่ข้อมือของเอเชียได้ แต่เมื่อฮันเตอร์เริ่มบ้าไปแล้ว Paddington ก็วิ่งหนีจากเขา ทั้งคู่ต้องต่อสู้และวิ่งหนีจากหินก้อนใหญ่ ตัดภาพไปที่คุณเบิร์ดครับที่พยายามลงจากเครื่องบิน แต่พวกเขาเนี่ยก็เจอสิ่งกีดขวางบนกระจกหน้า ฮันเตอร์ได้หลบกิ้งก่าขนาดใหญ่ไปเพื่อเปิดบันไดทางเครื่องบิน ในขณะที่โจนาธานครับได้ใช้สิ่งประดิษฐ์ของเขาเพื่อเคลียร์สิ่งกีดขวางทำให้พวกเขาลงจอดได้อย่างปลอดภัยและกระแทกเล็กน้อย คู่มือการทำงานของเฮนรี่ออกไปจากเครื่องบิน และโดนฮันเตอร์ที่ขาหนีบในขณะที่ครอบครัวของบราวน์ครับได้วิ่งหนีไปหา Paddington คุณแม่ชีผู้เผยแพร่เนี่ยได้ปรากฏตัวออกมากับจีน่าที่ถูกมัดมือและถือปืนลูกซองอยู่ เธอเผยตัวว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของฮันเตอร์ที่ชื่อว่าคาริซาซึ่งหายตัวไปนานแล้วและออกตามหาสมบัติด้วยตัวเอง คาริซาครับได้สั่งให้ฮันเตอร์ยอมแพ้และให้ talisman แก่เธอเพื่อให้เข้าไปใน El Dorado แต่ฮันเตอร์ครับดึงเชือกที่สะบัดกิ่งไม้ทำให้เธอสลบ ซึ่งจะทำให้ภาพวิญญาณของบรรพบุรุษของเขาหายไป เพราะเขาปฏิเสธความโลภของพวกเขานั่นเอง จากนั้นครับครอบครัวของบาวเนี่ยได้ใช้ talisman เปิดประตูที่ถูกปิดเอาไว้ ซึ่งพวกเขาเนี่ยถูกต้อนรับโดยวิญญาณแห่งป่า ซึ่งเป็นหมีที่สวมใบไม้ โดย El Dorado แท้จริงแล้วก็คือสวนส้มและศูนย์พักพิงสำหรับหมี ซึ่งเป็นที่ที่ Paddington เนี่ยมาจากเขาเห็นเอลซี่และวิ่งไปกอดเธอก่อนที่เธอจะอธิบายว่า รูปปั้นที่เขาเคยเห็นนั้นน่ะมีไว้เพื่อชี้ทางให้หมีที่หลงทางกลับบ้าน Paddington พบครอบครัวของหมีของเขา และสอนพวกเขาเนี่ยทำมาร์เมล็ดครอบครัวของบราวน์ครับคิดว่า Paddington เนี่ยต้องการที่จะอยู่ที่นั่น แต่ Paddington บอกกับครอบครัวของบราวน์ว่า เขาคือครอบครัวของเขา และเขาต้องการจะกลับไปที่ลอนดอนกับพวกเขา ซึ่งพวกเขาเองก็ยินดี โดยหลังจากที่กลับบ้านครับ Paddington เนี่ยก็เขียนจดหมายอีกฉบับถึงเอลิซี่ครับอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่พวกเขากลับมา คาริซาถูกย้ายไปที่อาร์กติกเพื่อเป็นแม่ชีจริงๆ และถูกบังคับให้ใช้ชีวิตเป็นหมีที่ขั้วโลก ฮันเตอร์และจีน่าครับก็ยังคงออกเรือด้วยกัน เฮนรี่ครับได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่จ้างงานหลังจากที่เขาทำให้แมดิสันประทับใจ ด้วยการเล่าเรื่องการเดินทางของเขา แมรี่ครับเริ่มทำโปรเจกต์ศิลปะใหม่ๆ โจนาธานเนี่ยพยายามจะออกจากห้องมากขึ้น โดยการแสดงสิ่งประดิษฐ์ของเขาในงานแสดงสินค้า จูดี้ครับเข้าร่วมหนังสือพิมพ์ของมหาวิทยาลัย คุณเบิร์ดจัดปาร์ตี้ดิสโก้ให้กับแม่ชีและหมีที่เกษียณแล้วในภายหลัง Paddington เนี่ยก็ได้รับการเยี่ยมเยือนจากครอบครัวหมีของเขาและพาไปผจญภัยในลอนดอน โดยในระหว่างที่เครดิตขึ้นครับ Paddington และหมีเนี่ยได้ไปเยี่ยมที่ฟีนิกซ์บูคานันครับในคุก ตอนนี้พวกเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันฟีนิกซ์เนี่ยได้เสนอให้พวกเขาเนี่ยเข้าร่วมแสดงในโปรดักชันละคร โดยที่เขาเนี่ยจะรับบทเป็นโกลดิล็อก และเมื่อฟีนิกซ์ได้ยินว่าพวกเขาเนี่ยพบ El Dorado พวกเขาจึงรู้สึกผิดหวังที่เห็นว่าทองคำที่พวกเขาตามหานั้น แท้จริงแล้วมันคือส้ม และนี่ครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Paddington in Peru ที่เต็มไปด้วยการผจญภัยและการค้นพบ ความรักในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการเดินทางของ Paddington ที่ช่วยให้เขาเนี่ยได้พบกับต้นกำเนิดของตัวเอง หรือการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิตของทุกคน ทุกอย่างมันนำพาให้เราเห็นถึงความสำคัญของการอยู่ด้วยกันในครอบครัว และการมองโลกในแง่ดี ถ้าคุณชื่นชอบสปอยแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องสปอยอย่างเทพของเรา เพราะเราเนี่ยจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของหนังและซีรีส์อย่างสุดมันอย่างต่อเนื่อง